BrandThink Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
Moody เข้าใจอารมณ์เข้าใจคนเข้าใจกัน เพราะความรู้สึกข้างในยิ่งเข้าใจยิ่งเติบโต กับผม เปาชัยฤดีนิยมวุฒิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Moody Podcast นะครับสำหรับ episode ที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องของแรงจูงใจกันไปแล้วเนาะสำหรับ episode นี้ฮะผมก็เลยอยากชวนทุกคนมาพูดถึงทัศนคติอีกรูปแบบหนึ่งฮะที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ที่ผมมองว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันฮะมันเป็นเรื่องของความมั่นใจความเชื่อมั่นหรือว่าความรู้สึกที่ว่าเราจะทำสิ่งนี้ได้เราจะทำสิ่งนี้สำเร็จต้องเกริ่นก่อนว่าผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าความมั่นใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็ทัศนคติประมาณว่าฉันทำได้หรือว่า can do attitude อ่ะจะช่วยดึงดูดเราให้เข้าใกล้ความสำเร็จในเกือบจะทุกด้านของชีวิตเลยครับสำหรับคำนิยามของ can do attitude ความหมายก็ค่อนข้างตรงกับชื่อเลยฮะมันคือการที่เราเชื่อมั่นว่าตัวเรามีศักยภาพมากพอในการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเราสามารถจัดการกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้เป็นความเชื่อมั่นว่าเราจะทำมันสำเร็จนั่นเองหรือว่าถ้าเรามองในอีกมุมนึงครับมันก็คือการไม่ด้อยค่าความสามารถของตัวเองไม่มองตัวเองในแง่ลบครับไม่มัวมาแต่นั่งคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันเก่งไม่พอฉันมีประสิทธิภาพไม่พอซึ่งไอ้ความคิดในแง่ลบเหล่านี้มันจะทำให้เราดูถูกความสามารถของตัวเองแล้วก็ดันให้เราห่างไกลออกจากความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ฮะเมื่อเราศรัทธาในตัวเองสิ่งที่ตามมามันก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำให้เราทำงานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายคุณภาพของงานน่ะมันจะออกมาเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่แค่ได้ทำ episode นี้เลยอยากจะชวนทุกคนมารู้จักกับ6วิธีง่ายๆฮะที่จะช่วยเสริมสร้างทัศนคติแบบ Can Do Attitude สำหรับในประเด็นแรกฮะคือการคว้าทุกโอกาสที่เป็นไปได้ผมเชื่อว่าในทุกจังหวะของชีวิตเนาะเราย่อมมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเสมอมีโอกาสใหม่ๆที่ผู้คนหยิบยื่นให้เรามาเสมอสิ่งจำเป็นก็คือเราต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุดฮะพยายามคว้าทุกโอกาสที่เป็นไปได้อย่ากลัวแล้วก็อย่าเอาความคิดในแง่ลบมาตีกรอบความสามารถของเราเองจนพลาดโอกาสดีๆหลายอย่างไปสำหรับในข้อที่2ฮะเป็นเรื่องของการเปิดใจรับฟังแล้วก็กล้าที่จะพูดคุยบางครั้งครับการที่เราได้ระบายความผิดหวังให้เพื่อนฟังให้ใครสักคนฟังมันก็ช่วยบรรเทาความรู้สึกด้านลบที่เกิดขึ้นในตัวเองได้เหมือนกันในขณะเดียวกันฮะก็อย่าลืมว่าถ้าเรามีโอกาสเราเล่าเรื่องที่เราภูมิใจให้อีกฝ่ายฟังบ้างก็ได้ฮะการที่เราปลดปล่อยความรู้สึกบวกหรือว่าความรู้สึกลบจะทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สำหรับในประเด็นถัดมาครับหรือว่าข้อที่3การยอมรับและก็เรียนรู้ความผิดพลาดก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันผมว่าเราอาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ผิดพลาดบ้างฮะความล้มเหลวเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นฮะแล้วก็จะไม่ทำมันผิดซ้ำอีกหรือพูดง่ายๆมันก็คือการพัฒนาตัวเองนั่นแหละครับพยายามมองว่าความผิดพลาดเป็นเหมือนประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตทำให้เรามองโลกได้กว้างขึ้นนะอย่ามองว่าความผิดพลาดเป็นรอยตำหนิที่จะไม่มีไม่ได้เลยข้อที่4ก็คือการเห็นคุณค่าของตัวเองจริงๆการเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นเหมือนหลักการที่พื้นฐานแล้วก็เป็นหลักการที่สำคัญที่สุดของความมั่นใจฮะตราบใดที่เรายังเชื่อมั่นในตัวเองเราก็จะไม่ปล่อยให้ผู้อื่นมาบั่นทอนจิตใจเราได้ง่ายๆเราจะไม่ให้ความล้มเหลวมาทำให้เราเฟลฮะแล้วก็เราจะไม่แสวงหาการยอมรับจากคนอื่นตลอดเวลาเพราะเราเติมตัวเราเต็มตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง สำหรับในข้อที่5ฮะอย่ามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ผมว่าการที่เรามัวแต่แบบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นน่ะมันเหมือนเราใช้ไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดความสามารถของตัวเราเองฮะถ้าเราจะมีความสุขหรือว่าถ้าเราจะประสบความสำเร็จอะลองมองมันในแบบฉบับของตัวเองดูครับจริงๆผมเข้าใจนะว่าในโลกโซเชียลมีเดียมันทำให้เรามองเห็นคนอื่นได้มากขึ้นทำให้เราใกล้ชิดกับคนอื่นมากขึ้นจนในบางครั้งฮะเราเสียเวลาไปกับการโฟกัสชีวิตของคนอื่นมากไปจนโฟกัสชีวิตของตัวเองน้อยลงพอเราโฟกัสของชีวิตตัวเองน้อยลงแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถพัฒนาได้อย่างเต็มกำลังฮะแทนที่จะมัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นลองพยายามมองหาสิ่งที่มีความหมายในแบบฉบับของตัวเองดูฮะสร้างมาตรฐานในแบบฉบับของตัวเองแล้วก็สร้างความจริงในแบบฉบับของตัวเองพยายามโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองครับอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของใครสำหรับในข้อที่6ฮะข้อนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับข้อที่5ฮะมันเป็นเรื่องของการนิยามความสำเร็จตัวเองใหม่ครับพอพูดถึงความสำเร็จอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดถึงเรื่องของเงินเนาะการมีทรัพย์สินมากมายหรือว่าการมีชื่อเสียงหรือว่าการมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบซึ่งผมว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่มีวันพอใจกับสิ่งที่เรามีฮะเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินแน่นอนว่ามันก็มีคนที่รวยกว่าเราพูดถึงเรื่องของชื่อเสียงคำว่าชื่อเสียงมันก็ไม่มีวันพออยู่แล้วหรือว่าความสมบูรณ์แบบในชีวิตรักเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราตั้งเป้าหมายที่มันอยู่ไกลจนเกินเอื้อมตั้งเป้าหมายที่มันจับต้องไม่ได้มันจะยิ่งบั่นทอนจิตใจเราแต่ถ้าเราลองกลับมุมมองฮะลองมองความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาดูมันจะทำให้เราเข้าใกล้แล้วก็สัมผัสกับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นผมว่าคนเดียวที่เราควรเปรียบเทียบอ่ะคือตัวเองในเมื่อวานตัวเองในเมื่อ2เดือนก่อนหรือว่าตัวเองเมื่อปีที่แล้วมากกว่าลองมองดูว่าเราพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนบ้างแล้วสิ่งเหล่านั้นฮะมันคือการการันตีแล้วก็ตัววัดของความสำเร็จฮะเราจะเห็นเลยว่าในตัวตนที่เราก้าวผ่านมาอุปสรรคที่เราจัดการได้สำเร็จอ่ะมันเป็นสิ่งที่ประกอบสร้างความเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ครับซึ่งการมองโลกแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นอย่างแน่นอน จากทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาฮะผมรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงวัยไหนหรือว่าสถานการณ์แบบไหนทัศนคติแบบนี้จะทำให้เราเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ชั้นดีฮะที่ทำให้เราเติบโตความเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะจะทำให้เรางอกงามขึ้นมาสุดท้ายนี้ครับแม้ว่าบทสรุปของทุกสิ่งอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดไว้ถึงแม้ว่าความมุ่งมั่นอาจจะไม่ทำให้เราสำเร็จหรือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเสมอไปฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นด้วยความเชื่อมั่นนะความผิดพลาดที่เราเจอมันจะเป็นเหมือนบทเรียนครับแล้วก็การเวลาต่างๆมันก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำไปมันไม่สูญเสียเปล่าอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วฮะต้นไม้แห่งความสำเร็จจะออกดอกออกผลให้เราเก็บเกี่ยวอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับเต็มที่กับการใช้ชีวิตและอย่าลืมมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ให้มากๆนะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับสวัสดีครับสามารถติดตาม Branding Podcast และ Moody Episode ต่างๆได้ที่ Spotify Apple Podcast YouTube และ Podbean ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
Branding Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า